สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับ กับ ช่องส่องพระเช่นเคยครับเสืออุบลนะครับ วันนี้นำเสนอ พระเหรียญนะครับ หลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะครับมาดูเหรียญนี้กันนะครับ ลักษณะเหรียญนี้ก็จะเป็นผิว ทองแดงนะครับออกทองแดงเม็ดมะขามนะครับ อันเนี้ยดูไปช้าๆนะครับ ที่ระลึกนะครับ นี่นะครับ ท่านพระครู วิบูลธรรมธรรมสาธร ธรรมสารนะครับโทษทีครับ วงเล็บเพชรนะครับ วัดอัมพวันนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับอันนี้ธรรมชาติของเหรียญเดิมๆนะครับ อาจจะเป็นบางท่านอาจจะมองเป็น รุ่นสองนะครับรุ่นสองใช้แทนรุ่นหนึ่งนะครับย้อนยุค นี่นะครับ เกาะพะงันอันนี้ น่าจะเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ เหรียญนี้นะครับอันนี้เดิมๆนะครับรูเจาะนะครับ บางท่านอาจจะมองเป็น รุ่นสองนะครับดูด้านข้างแป๊บหนึ่งนะครับ รอยตัดฉีกนะครับ นี่นะครับด้านข้าง การตัดนะครับ มีให้ชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับกับ ช่องส่องพระเสืออุบลนะครับ <coughs> ดูพระใบหน้าท่านนะครับแป๊บหนึ่งนะครับอาจจะไม่จูนนะครับ ใบหน้าก็คมชัดอยู่นะครับมีเม็ดตานะครับ เนี่ยนะครับตัวหนังสือ วงเล็บเพชรนะครับ ความงามของอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่นำมาให้ชม กับช่องส่องพระนะครับ ใครมีความรู้ก็แนะนำ นะครับบอกกล่าวนะครับเป็นรุ่นแรกหรือว่ารุ่นสองทำ ขึ้นมาแทนนะครับรุ่นแรกก็หายากนะครับได้ข่าวว่าเหรียญนี้ถ้ารุ่นแรกๆนี้จะราคาสูงมากนะครับ เป็นเหรียญ สุราษฎร์ธานีเกาะพะงันนะครับ อีกสุดยอดหนึ่งเหรียญของแดนใต้นะครับ ถ้ามีก็ตามหากันอยู่ได้ข่าวว่าหลายสิบล้านอยู่นะครับถ้าเป็นรุ่นแรกที่เขา แท้ๆถึงๆนะครับทุกคนก็มีนะครับเห็นหลายท่านออกมาทำคลิปอยู่นะครับ นำมาโชว์กันอยู่นะครับ น่าจะมีกันอยู่นะครับ <coughs> นี่นะครับดูใบหน้าท่านอีกชัดๆอ่ะเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ ช่องส่องพระเสือบนนำมาให้ดูกันนะครับ วันนี้ก็ให้ดู ประมาณนี้กันครับคร่าวๆเนาะ ใครมีก็เอามาทำคลิปนะครับแล้วก็ใครรู้ว่าเป็น เหรียญยุคแรกหรือรุ่นแรกหรือรุ่นสองนะครับ ทำเลียนแบบก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็อย่าลืมนะครับดูให้จบนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่เนาะ ก็กดติดตามไว้แล้วกันนะครับหรือกดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์นะครับเป็นกำลังใจนะครับ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับสำหรับท่านผู้ที่รับชมรับฟังนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะนำเสนอพระอะไรนะครับ ครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ